สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการปลูกเลี้ยง กล้วยไม้เอื้องสายหลวงนะครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำวัสดุปลูกที่เหมาะสมที่อิงตามธรรมชาติของเขานะครับสำหรับการปลูกเอื้องสายหลวงใต้นะครับ ซึ่งผมจะใช้สูตร วัสดุปลูกแบบนี้นะครับ ซึ่งผมใช้มาตลอดหลายปีเขาก็เจริญงอกงามดีนะครับ วัสดุปลูกนะครับก็จะมีกาบมะพร้าวหรือชิ้นมะพร้าวชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับ ถ่านครับเป็นถ่านที่ผมแช่น้ำไว้ 2-3 คืนแล้วนะครับ เพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เศษซากกระเช้าสีดานะครับ และนี่เลยนะครับที่สำคัญเลยครับ เป็นอิฐแดงทุบนะครับ อิฐแดงทุบเป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ กระถางวันนี้ผมจะใช้เป็นกระถางดินเผานะครับ เป็นกระถางดินเผาทรงกลมแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ตะเกียงของเอื้องสายหลวงใต้ที่เราจะมาปลูกในวันนี้นะครับ ตะเกียงเขาจะงอกมาจากต้นแม่แบบนี้นะครับ เคล็ดลับก็คือเวลาเราตัดตะเกียงนะครับ ตะเกียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องตัดตะเกียงนะครับ ซึ่งจะติดกับลำแม่ของเขาแบบนี้นะครับ เราจะต้องตัดติดกับลำแม่แบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ดึงออกจากลำแม่นะครับ เนื่องจาก ลำแม่ของเขาแบบนี้จะส่งน้ำเลี้ยงเพื่อเลี้ยงตะเกียงนะครับ จะทำให้ตะเกียงของเราเจริญเติบโตดีและโตไวนะครับ หากเราดึงออกมาแบบนี้นะครับ ไม่มีลำแม่ของเขา เลี้ยงนะครับ ตะเกียงของเราก็จะโตช้ากว่าการที่เราตัดติดลำแม่ไปเยอะมากๆนะครับ ตัด ประมาณนี้นะครับ เพื่อมีน้ำเลี้ยงจากลำแม่ของเขานะครับ แบบนี้เลยครับ ตัด ติดกับตะเกียงนะครับ แล้วก็ลำแม่ของเขานะครับ ตัดไปเลยครับ รอยแผลที่เราตัดแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ปูนแดงนะครับ ปูนแดงแบบนี้เลยนะครับ เพื่อ ป้องกันเชื้อโรคนะครับ ที่จะเข้าไปทำลายน้ำเลี้ยงอย่างนี้นะครับ แบบนี้ครับ ลำแม่ของเขาเราก็ต้องทาเหมือนกันนะครับ ทาให้ทั่วเลยครับ ตรงรอยแผลนะครับ ข้างหนึ่ง เป็นการกำจัดเชื้อโรคนะครับ หากเราไม่ทาหรือถ้าไม่มีไม่ต้องทาก็ได้นะครับ แต่ปกติผมจะทาแผลก็ด้วยปูนแดงแบบนี้นะครับ เพื่อ ป้องกันการเน่านะครับ ที่เชื้อโรคจากการตัดของเรานะครับ นี้นะครับ แล้วก็ใช้ปูนแดงนะครับ ปะเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะตัดรากนะครับ เพื่อสะดวกนะครับ เนื่องจากว่าเป็นตะเกียงจากในป่านะครับ รากของเขาก็จะยาวแบบนี้นะครับ เราก็ตัดออกไปบางส่วนนะครับ เพื่อสะดวกในการปลูกนะครับ ตัดเลยครับ เว้นไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ตะเกียงประมาณนี้ครับ จะสะดวกสำหรับเราเองนะครับ ในการปลูกเลี้ยงนะครับ ตัดเลยครับ ตัดประมาณนี้นะครับ เขาก็จะแตกรากออกมาใหม่นะครับ รวมถึง เราในการปลูกก็จะสะดวกมากๆนะครับ หากรากเขายาวเกินแบบนี้เวลาเราปลูกเราก็จะจัดการกับรากเขายากนะครับ หากเราตัดแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถปลูกง่ายครับ และเขาก็สามารถงอกรากแตกรากออกมาใหม่ได้นะครับ ที่เราตัดแต่งรากตะเกียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ต้นพันธุ์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตะเกียงที่เราพร้อมจะนำมาปลูกนะครับ ตะเกียงประมาณนี้เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาทิ้งใบนะครับ เขาจะไม่ค่อยมีใบแล้วครับ แต่ตะเกียงเล็กๆแบบนี้นะครับ เขาก็ สามารถให้ดอกได้นะครับ สังเกตนะครับ นี่เป็นตะเกียงเล็กนะครับ ที่ติดกับกอแม่ มีตาดอกเก่าแล้วนะครับ ปีที่แล้วเขาก็ให้ดอกแล้วนะครับ สายหลวงใต้เป็นเอื้องสายที่ให้ดอกง่ายนะครับ ตะเกียงก็พร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เตรียมเครื่องปลูกกระถางนะครับ โดยกระถางผมจะทำไว้ทรงเอียงแบบนี้นะครับ เนื่องจากผมชื่นชอบปลูกเอื้องสายทรงกระถางเอียงๆแบบนี้มันสวยดีนะครับ เราก็นำกาบมะพร้าวนะครับ มาจัดวางเลยครับ ผมจะใช้เป็นกาบมะพร้าวชิ้นใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าเขา ชื้นดีนะครับ ชื้นพอเหมาะและระยะเวลาการใช้งานนานนะครับ กว่าเขาจะผุใช้เวลาประมาณ 3-4 ปีเลยนะครับ เราสามารถเลี้ยงเอื้องสายหลวงใต้เราได้ยาวๆเลยนะครับ เราจะได้ไม่เสียเวลามาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับ หากเราใช้กาบมะพร้าวชิ้นเล็กนะครับ กาบมะพร้าวก็จะผุง่ายนะครับทำให้เอื้องสายหลวงใต้เราผ่านไป 1-2 ปีก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แนะนำใช้ชิ้นมะพร้าวชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ โดยเรานำมาจัดวางง่ายๆนะครับ วางไปเลยครับ ผมจะจัดวาง ชิ้นมะพร้าวเป็นทรงเอียงแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่า เวลาเราใช้ตะเกียงนะครับ ตั้งไว้ในกระถางแบบนี้ใช่ไหมครับ รากของเอื้องสายหลวงใต้ก็จะเกาะกับชิ้นมะพร้าวที่ชื้นแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะห้อยลงข้างล่างเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราจัดวางชิ้นมะพร้าวใส่ลงไปในกระถางเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ถ่านนะครับ ใส่ลงไปตามช่องว่างที่เหลือแบบนี้เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากที่เรานำถ่านใส่ลงไปตามช่องว่างของกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ วัสดุปลูกต่อไปที่เราจะใส่ก็คือ อิฐ แดงทุบเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการปลูกเลียนแบบตามธรรมชาตินะครับ เนื่องจากในธรรมชาติเอื้องสายหลวงใต้เขาจะเกาะอยู่ตามผาหินนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องใส่อิฐแดงทุบเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความเย็นในกระถางนะครับ และรากของเอื้องสายหลวงใต้ก็จะเดินดีมากๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เป็นก้อนเล็กๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชิ้น ของเศษใช้ผ้าสีดานะครับ เป็นชิ้นบางๆนะครับ ความสำคัญของเศษชิ้นกระเช้าสีดาก็คือ เขาจะมีความชุ่มชื้นนะครับ และเป็นการเพิ่ม ธาตุอาหารนะครับ เนื่องจากในเศษกระเช้าสีดามีธาตุอาหารอยู่เยอะนะครับ จะทำให้รากกล้วยไม้ของเราเจริญเติบโตดีและแตกรากออกมาใหม่ไวนะครับ วางไปเลยครับ แนะนำเป็นชิ้นบางๆเล็กๆแบบนี้นะครับหากเราใช้ชิ้นใหญ่เกินนะครับจะทำให้รากกล้วยไม้ของเราเน่าได้นะครับเนื่องจากเขาจะเก็บความชื้นไว้เยอะนะครับ เมื่อเรานำเศษกระเช้าสีดาวางเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการนำตะเกียงเอื้องสายหลวงใต้ของเรามาใส่ไว้ในกระถางได้เลยครับ เราจะจัดวางให้เขาเอียงแบบนี้นะครับเพราะว่าผมจะใช้เป็นกระถางเอียงแบบนี้นะครับ เราจึงจัดวางให้เขา ห้อยยาวลงมาเอียงข้างล่างนะครับ จัดวางเลยครับใส่ไปได้เยอะๆเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ทำฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับ เคล็ดลับในการทำฟอร์มกอนะครับคือ ถ้าเรามีตะเกียงจากกอเดียวกันเยอะๆนะครับเราควรจะใช้ตะเกียงมาจากกอเดียวกันนะครับเพราะว่าสายหลวงใต้เวลาเขาออกดอกจากไม้กอเดียวกันเขาจะออกพร้อมกันนะครับหากเรานำตะเกียงจากหลายๆกอมารวมกันนะครับเขาก็จะออกดอกไม่พร้อมกันนะครับความสวยงามก็จะลดลงนะครับ หลังจากที่เราจัดวางตะเกียงของเอื้องสายหลวงใต้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้เชือกฟางนะครับ มัดเขาไว้ให้แน่นติดกับกระถางได้เลยนะครับเวลาเราปลูกหรือรดน้ำนะครับหรือว่าโดนลมตอนลมแรงๆนะครับกล้วยไม้ของเราจะได้ไม่หลุดออกจากกระถางนะครับผมจะใช้เชือกฟางเส้นเดียวนะครับตัด ขอบกระถางแบบนี้เลยนะครับ เพื่อมัดเขาให้แน่นนะครับ หลังจากที่ผมจัดวางตะเกียงเอื้องสายหลวงใต้ลงในกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงใช้เชือกฟางรัด ต้นของเขาไว้แน่นพร้อมแขวนแล้วนะครับ สังเกตผมจะเว้นด้านบนไว้แบบนี้นะครับ ตรงจุดนี้ที่ผมเว้นช่องว่างไว้นะครับเนื่องจากว่า ผมเว้นไว้สำหรับการเติมปุ๋ยนะครับเอื้องสายหลวงใต้เขาจะชอบวัสดุปลูก ที่ชื้นนะครับและมีอินทรีย์วัตถุนะครับเช่น ไม้ผุนะครับเราสามารถเติมไม้ผุไว้ด้านบนแบบนี้เพื่อเป็นธาตุอาหารให้กับเขาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นขี้วัวแห้งก็ได้นะครับเอื้องสายหลวงใต้ก็จะชื่นชอบมากๆนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะเติมขี้วัวแห้งไว้ให้เขาเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นขี้วัวที่เป็นวัวกินหญ้านะครับจะเป็นก้อนแข็งๆแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องบี้เขาละเอียดนะครับใช้เป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ วางไว้ตรงจุดด้านบนได้เลยครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับ ไว้เป็นธาตุอาหารของเขานะครับเมื่อเขาเจริญเติบโตรากเดินไปถึงด้านบนนะครับเขาก็จะกินขี้วัวแห้งของเราแบบนี้นะครับจะทำให้เอื้องสายหลวงใต้ของเราเจริญเติบโตไวนะครับ ใส่ไว้ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ก็ พร้อมแขวนแล้วนะครับสำหรับเอื้องสายหลวงใต้ของเรานะครับ ใช้กระถางทรงเอียงแบบนี้นะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำฟอร์มกอไว้จากตะเกียงเหมือนที่ผมได้แนะนำวิธีการทำ เมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะได้ฟอร์มกอแบบนี้นะครับผมจะใช้กำพร้าวชิ้นใหญ่นะครับแบบนี้ครับ ใส่ลงไปตะเกียงแล้วก็อันนี้ผมจะใช้เป็น เศษของไม้ผุนะครับเพื่อเป็นธาตุอาหารของเขานะครับอันนี้ที่ผมเพิ่งจะ แนะนำวิธีการไปนี้ผมจะใช้เป็นขี้วัวแห้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ นี่ก็ที่ผมทำไว้เขาเริ่มสวยแล้วนะครับ ลองทำกันดูนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำเพื่อต้นไม้ที่เรารัก เราจะได้มีความสุขในวันที่เราว่างๆแบบนี้นะครับเป็นกิจกรรมยามว่างที่ มีความสุขนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกกล้วยไม้นะครับ อนาคตเราก็จะได้มีไม้ฟอร์มกอที่เกิดจากการทำจากตะเกียงแบบนี้นะครับ ปีหน้าเขาก็จะยาวเต็มกระถางเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการปลูกตะเกียงเอื้องสายหลวงใต้รวมถึงการทำฟอร์มกอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ